เราต้องมีกติการ่วมกันก่อน
กติกาของเราวันนี้อยู่ด้วยกันความปลอดภัยสำคัญที่สุด เวลาเล่นเวลาทำกิจกรรม ฟังพี่ ที่เขาอยู่ในกลุ่มเราพี่ประจำกลุ่ม เดี๋ยวเขาจะพาทำแล้วเขาจะคอยคุ้มครองเราอยู่
ตอนนี้นะคะเขากำลัง ice breaking อยู่นะคะ เป็นการละลายพฤติกรรมให้น้องๆรู้จักชื่อกันและกันนะคะ ไปดูเลยว่าเขาเล่นกิจกรรมอะไรกันบ้าง คนนี้ขอนั่งดูอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ใครอยากกินสเต็กไปจับหมูมาทำสเต็กยกมือขึ้น ใครอยากกินหนอนจับหนอนมากินยกมือขึ้น
ว้าวไปเก็บไข่ดูสิมีไก่หรือเปล่านะ
มีปลา
ดูนี่มีปลาไหมคะ โอ้นี่ลานก้านกล้วย นี่เราลุยโคลนกันแบบว่า ธรรมชาติสุดๆนะคะ วิถีเกษตร ดูดิดูพี่ออกกูดดิอุ้ยเก็บไข่กันใหญ่เลยอาตาเขาไปเก็บเร็ว
อุ้ย อยากกินไข่เจียวแล้วอ่ะ
ว้าว
พาน้องไปดูแล้ว
พี่เกดจูงมือน้องไปหน่อยไปไปตาไป
เกตเกต
อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกเดี๋ยวเราไปตก
เก็บมาไว้ตรงนี้เร็วไงนั่นไงไข่อยู่ตรงนู้นตาไปเอาสิ ไหนมีไหมเดินไปเอาสิ เก็บเผือกไปได้เลยนะคะ ไปดูแล้วเอากี่ฟองคะขออีกฟองได้ไหมคะขอคุณแม่อีกฟองหนึ่งให้พี่แป๊ะดูสิ ยิ้มหวานด้วย
ลูกไก่
มีลูกไก่ด้วยมาดูไหม มาดูไก่สิ ว้าว ไก่
เร็วเร็ว
ไปเพตาเขาไปเก็บมะเขือแล้วไปเร็วเพตาเดินตามแม่แม่มาเร็ว ไปเก็บมะเขือ
เหม็น
เหม็นน่ะ <laughs> เหม็นน่ะเหม็นขี้ไก่ใช่ไหมล่ะมันเป็นธรรมชาติลูกมันเที่ยววิถีธรรมชาติเดินไปแล้วเก็บลูกนี้คุณแม่ได้ไหมคะ
ไป
มะเขือพริกชี้ฟ้าป๊าป๊าเก็บพริกค่ะนะคะป๊าป๊าชอบเผ็ด ป๊าป๊าเด็ดพริกใหญ่เลยเพตาดูดิเพตาดิป๊าป๊าเด็ดพริกใหญ่เลยอะ
พริกพริกพริก
โอ้ ยังเขียวอยู่ป๊าป๊าเอาสีแดงๆนู่น นี
เฮ้ยมีมะเขือด้วยอ่ะมะเขือ
่ มะเขืออยู่นี่แล้วค่ะ มะเขือเปราะเพตาทำหน้างง นี่ไข่เพตา แล้วก็มะเขือเปราะ
นี่อ่ะ
ใช่ไหมอันนี้มันยังไม่สุก
เอาเหรอ
<laughs> สุกก็ต้องเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ
นี่ก็ชอบกินสีนี้
เอาเหรอหรือว่ามันสุกแล้วเป็นอีกพันหนึ่งก็ไม่รู้อ่ะที่
เออ เออ
Kidderforrest แห่งนี้นะคะดีเขาก็จะเป็นการท่องเที่ยววิถีเกษตรนะคะซึ่งก็เป็นการที่เราได้มีเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเก็บไข่นะคะเก็บผักและเดี๋ยวกำลังจะไปทำกับข้าวให้เด็กๆทำกันเองเลยนะคะทอดไข่เจียวตำส้มตำนะคะ และชุดลุยฟาร์มวันนี้นะคะ ต้องบอกว่า mini size me ค่ะ เราก็ทำชุดซาฟารีนะคะ เอาไว้เดินลุยฟาร์มแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเลอะยังไงนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรามี anti bacteria นะคะ เราจะไปทำไข่เจียวกันนะคะ ตอนนี้ เฮ้ยให้พี่ออนทำนี่แหละหนูทำด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ลงหลอดไว้แล้วนะ
ว้าว
แต่เดี๋ยวนะรอแป๊บนะร้อนนะ
ว้า ว ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ทำนะแต่นี่
อะไรเหรอ
เฮ้ยเบาๆขอโทษค่ะ ตาทำไมทำหกอย่างนี้ล่ะ ขอโทษนะคะ
โอ้โห
ต้องเทค่อยๆเทแบบนี้สิลูกโอ้ เละเทะหมดเลย ขนมครกเพตาทำไมเละอย่างเงี้ย <laughs> นี่เขาสวยงามต้องทำแบบนี้ลูก โอเค ใหญ่ไหมขนมครกของเพตาเอาแล้วเอาใหม่ นี่ โอ้โหเอาตอกไข่ค่ะ นี่คือไข่ที่เพตาไปเก็บมาเหรอคะ ดูสภาพการตอกไข่ของเพตาอ่ะตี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  อ่ะตาตีไข่ใส่แม็กกี้ไหมคะ
ใส่เอว
ซีอิ๊วเหรอคะ
ซีอิ๊วค่ะ
กี่หยดดีสองละ สาม ห้าไหมได้ค่ะสี่ ห้าไปตาคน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 
แต่ใช่ไหมแต่ว่าตรงเบา
ใช่ตาถือไว้นะ
เราไม่แต่
นี่ไข่เจียวของเพตาค่ะยิ้มหวานด้วยค่ะ
เชิญหน่อย
เพตาบ้านใครคะ
เอตา
บ้านเพตาไหนเพตาพาไปดูซิมีอะไรบ้าง
หน้าต่างจุดนี่
อันไหนประตูคะ
นี่
นี่ประตู
อันนี้ต้นไม้
เหรอคะ
อันนี้ยังคามีบันได
มีบันไดด้วยไหนเพตาเดินลงไหม
มีบันไดมีบันไดมีบันได เอ๊ะ ไม่ต้องมา
ต้นไม้ยาวไหมอ่ะ
ตกปลา ไม่ไป
ไหนขอดูป้าหน่อย
ค่ะ
กิจกรรมหลักของเราอะค่ะ ถ้ามองไปรอบๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบแปลงผักมีดำนา
ค่ะ อื ม
มีกิจกรรมที่ให้เด็กๆทำ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมพวกนี้ค่ะ เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
ก็คือเน้นแบบ key หลักก็คือ พออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็น เป็นเราวันนี้เราเป็นธีมติดเกาะ
อ๋อ
เด็กๆที่ทำก็คือถ้าเราติดเกาะจริงๆ อันดับแรกสำคัญสุดคืออะไรคะ น้ำและเรามีน้ำแต่ทำไงให้น้ำมันกินได้ให้มันสะอาดจริงๆ
อา
อย่างเงี้ยเด็กก็คือจะมีการแบบตามหาอุปกรณ์เลยไปหาทรายหาหินก็คือว่าง่ายๆคือเหมือนเราใจความสำคัญหลักคืออยากให้น้องลงมือทำเอง
อ๋อ
ได้ลงไปทำเองแล้วก็ได้แบบกับว่าถ้าเจออุปสรรคก็มีผู้ใหญ่ที่พาทำที่คอยอยู่ข้างๆที่จะคอยช่วยแต่ไม่ได้ทำให้
อ้อ ค่ะ
แต่ว่าที่เราเสริมขึ้นไปเพราะว่าด้วยความที่น้ำหวานเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาเด็กพอเป็นเรื่องทำกิจกรรมอะค่ะไม่ใช่แค่เด็กได้
นะคะ
คือเราเน้นผู้ใหญ่ได้ด้วย
ถูก
เน้นมีคุณพ่อคุณแม่มีเด็กและคือสำคัญคือสายสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่และเด็ก
ค่ะ อื
ที่ต้องได้ด้วยนะคะ
ม
ก็คือเราก็จะมีแบบ
ค่ะค่ะ
session
อา
ที่แบบเป็นผู้ปกครองกับน้ำหวาน
เลอะ เป็นแบบเลี้ยงลูกเชิงบวกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่มาค่ะ นอกจากลูกได้ทำกิจกรรมแล้ว จะมี session ของผู้ปกครองที่สามารถให้คำปรึกษาเรื่องการเลี้ยงเด็กเชิงบวกด้วย
ค่ะ อื ม โอเคค่ะ และนี่ก็คือไฮไลท์นะคะ หรือว่าคอนเซปต์หรือกิจกรรมทั้งหมดที่ Kidder Forest แห่งนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะ กิจกรรมหนึ่งวันของเพตรานะคะที่ Kidderforrest นะคะ โอ้โห ก็ได้ทั้งสนุกนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ถึงธรรมชาตินะคะ ก็เหนื่อยแล้วค่ะ วันนี้ไปก่อนพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆค่ะเพตรา จุ๊บๆ